เปิดตัวพร้อมไฟเลดี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับอกโกรลาฟในราคา110เหรียญสำหรับบอบอนะคะและในราคา125เหรียญสำหรับสโตรเครดิตอกโกรลาฟนะครับจัดเป็นยานระดับเดียวกับฟรีแลนเซอร์แต่ถ้าเรามองจากการออกแบบแล้วนะครับอกโกลาฟจะทำการขนส่งได้รวดเร็วกว่าเพราะว่ามีการใช้สลิงคากโก้นะครับ โดยแต่ละตู้นะครับจะมีความจุ32 SCU อกโกราฟสามารถขนส่งได้ทีละ3ตู้โดยรวมแล้วนะครับอกโกราฟจะสามารถขนส่งสินค้าได้96 SCU ลูกเรือนะฮะจะไม่สามารถเข้าถึงสินค้าได้เมื่อมีการขนตู้คอนเทนเนอร์ติดกับยานแล้วนะครับยานลำนี้นะครับถูกออกแบบให้มีแท็กตอบีขนาดใหญ่เพื่อทำการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ แต่ว่าแทกเตอร์บีมนี้นะครับไม่สามารถทําการลากยานได้นะครับเพราะว่า,าหน้าที่ลากยานไม่ของไอ v ตัวยานนะครับมีความทนทานมากกว่าฟิลเลนเซอร์หลายเท่ายานลานี้สามารถทําการควอนตัมได้นะครับไปในเส้นทางที่ไกลๆได้เพราะว่าตัวยานมีน้ํามันควอนตัมได้มากกว่า27,00 0ยานลานี้ไม่สามารถขนส่งยานพาหนะใดๆไ,ได้นะครับอากกลาฟมีลิฟ ที่ใช้สําหรับเข้าออกอยานอยู่ด้านใต้และก็ยังมีแอร์ล็อกที่ด้านหน้านะครับที่สามารถใช้เข้าออกอยานได้เช่นกันสําหรับอาวุธที่ใช้สําหรับป้องกันตัวเองของอยานลานี้ได้แก่ <It> s <S ป้อมปืนเลเซอร์ร <Laser S 1> ีพิเตอร์นะครับไซส์สาป้อมและยังมีสล็อตสำหรับปิดปืนไซส์1อีกสองกระบ,บอกสำหรับในตอนนี้นะครับยังไม่มีแอนิเมชันและเคมเปญสำหรับขนถ่ายสินค้าแบบตู้คอนเทนเนอร์ที่ด้านหลังนะ ดังนั้นตู้คอนเทนเนอร์ของลาฟจึงยังไม่สามารถขยับเขยื่อนได้คาดว่าคงต้องรอให้มีการนำคาร์โก้ซิสเต็มดีเฟคเตอร์เข้ามาก่อนนะครับก็นู่นเลยฮะด3 1 8หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับหรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับสวัสดีครับ